สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบื่อเบื่อกันแล้วนะคะ อยู่ที่โชว์รูมนะคะน้องน้ำก็พาออกมานอกสถานที่กันบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ชาวสุราษฎร์นะคะ คุ้นเคยคุ้นตานะคะ แล้วก็มากันเป็นประจำนะคะ ข้างหลังของเรานี้เลยนะคะ บึงตาขุนหรือบึงขุนทะเลนะคะ สถานที่สาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งนะคะ กีฬาเล่นกีฬาออกกำลังกายต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้ววันนี้น้องน้ำก็มากับคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.6G โฉมใหม่ Minor Change นะคะ ปี 2017 สีบรอนซ์เงินนะคะ เรียกว่าทั้งโฉมทั้งสีนะคะ ถูกโฉลกนะคะ คุณผู้ชมถูกโฉลกทุกๆ คนแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้มาค่ะ ตามน้องน้ำไปชมรอบๆคันกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เหมือนที่บอกนะคะ หน้าใหม่โฉมใหม่ปี 2017 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กนะคะ ก็จะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะคะล้อยางดอกยางนะคะ ก็ยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะคะ เรียกว่ากริบกริบพร้อมใช้งานแน่นอน เพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 2017 นั่นเองนะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็คาดโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะ กระจกนะคะก็มีคิ้วคาดกระจกให้นะคะ ติดฟิล์มให้อย่างดีนะคะ ฟิล์มดำสนิทเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้แน่นอนนะคะ ในส่วนของสีของตัวรถนะคะ ก็ไม่ได้มีร่องรอยขูดขีดข่วนเยอะเกินไปนะคะ เรียกได้ว่า 90-95%นะคะ ก็ยังใหม่ๆเดิมๆอยู่เลยนะคะ ในส่วนของสีของตัวรถนะคะ รถของเราเดิมๆทุกคันแน่นอนนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับกุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะ แล้วก็เป็นระบบพุชสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาท้ายนะคะ ฝากระโปรงนะคะ สามารถเปิดจากด้านหน้าฝั่งคนขับนะคะ หรือว่าเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะนี่จ้ะเรามาดูนะคะในส่วนของห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ กว้างขวางพอสมควรนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆแน่นอนนะคะ สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตต่างๆนะคะ ยังไม่มีร่องรอยกัดแกะงัดแงะนะคะ แล้วก็รถของเราไม่มีการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ รถเดิมๆนะคะ ตรวจสอบจากหน้าเล่มหรือว่าตรวจสอบจากตัวรถได้เลยนะคะ มาพร้อมกับล้อไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ ก็มีมาให้ครบนะคะ และคันนี้เป็นปี 2017 นะคะ เชื้อเพลิงของเรานะคะอ่ะก็รองรับในส่วนของ 91 95 ขึ้นไปนะคะ และแน่นอนเลยนะคะ สามารถรองรับ E85 ได้แล้วด้วยจ้า มาต่อกันที่หัวใจสำคัญนะคะของรถคันนี้ซึ่งก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะคะ ห้องเครื่องนะคะ เราก็ดูแลทำความสะอาดมาอย่างดีนะคะ และคันนี้ก็เป็นเครื่อง1,600เครื่อง 1.6 นะคะ รุ่น G ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเครื่อง VVTi นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานน่งคานหน้านะคะ รหัสคานสติกเกอร์นะคะต่างๆนะคะ น็อตนะคะก็เดิมๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบได้เลยนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของมาตรฐานมอกนะคะ สติกเกอร์ข้อควรระวังต่างๆ ตัวอักษรก็มีอยู่ครบนะคะแผงกันความร้อนนะคะ และแน่นอนฝากระโปรงเดิมๆของเขาก็จะมีโลโก้ของ Toyota อยู่นะคะนี่ค่ะ และสำหรับภายในของคันนี้นะคะ เหมือนที่บอกเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะจ๊ะแบบนี้เลย ระบบสตาร์ทนะคะ ก็จะเป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับกุญแจรีโมท2ดอกเลยนะคะนี่จ้ะพวงมาลัยนะคะ ก็สามารถควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้เลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองเกียร์ออโต้นะคะนี่ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะได้เลยนะคะแอร์ก็จะปรับมือปรับ manual ได้เลยค่ะ ถุงลมนิรภัยนะคะ ในส่วนของคู่หน้านะคะ ห้องโดยสารนะคะ แล้วก็จะมีด้านข้างให้ด้วยนะคะ นี่จ้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ สาย belt นะคะ ก็มีให้ครบนะคะ นี่จ้า อ่ะ พนักพิงศีรษะนะคะ มีให้3ท่าน3ที่นั่งนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ถึง 3-4 ท่านเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ากว้างขวางนะคะ ข้างหลังไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบนะคะ ชาร์จแบตนะคะ USB ให้ด้วยนะคะ ถึง2ช่องเลยทีเดียวค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ2จุดนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็สามารถนะคะ ติดตั้งนะคะในส่วนของคาซีทได้ด้วยนะคะ มีให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์นะคะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้านมากค่ะนี่ค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ หลังคานะคะ ไฟส่องสว่างตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านหน้าม่านบังแดดก็มีให้ครบนะคะ ในส่วนของภายในรถ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2017 คันนี้ค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ ตัวท็อปเลยปี 2017 โฉมหน้าใหม่ Minor Change นะคะ น้องน้ำขายเพียง 469,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ โทรมาที่น้องน้ำได้เลยที่เบอร์ 0945933639 หรือว่า @ID Line ด้านล่างก็ได้ค่ะ